มาอีกแล้วครับพี่น้องบ้านไหนแล้วครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ คลิปเดียวบ่พอครับ ต้องต่อคลิปสองครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเร่งทำอะไรดอลลาร์อยู่นะครับพี่น้องครับ ดอลลาร์ละจักบาทครับพี่น้อง ประมาณสองร้อยใบ
ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเนี่ยว่า
ประมาณสองร้อยใบ
ดอลลาร์หนึ่งเป็นเงินไทยจากบาทเป็นปะ
เออ พี่น้องครับหนึ่งดอลลาร์เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยใบจะเป็นเงิน
สองร้อยใบจะเป็นเงินกี่บาทนะครับ
ฝากพี่น้องคอมเมนต์ใส่คลิป
พวงนี้ก็เป็นแสน พวงนี้ก็เป็น พวงนี้ก็สองหมื่นกับ หมื่นแปด
สองหมื่นกับหมื่นแปด
สองหมื่นกับหมื่นแปดอันนี้ก็เท่าไหร่นี่
แสนสองแต่
อันนี้แสนสอง
บาทเบิ่งพี่แก้มยังน้อยอ่ะพี่แก้มตัวน้อยไปเลยอ่ะ
เออพี่แก้มตัวเล็กๆเอง <coughs> ฮะ
ใหญ่กว่าพี่บ่าวอีก มาไรอ่ะ แม่นจ้ะ
บ่มันมันมันผลมันผลกระทบมาทางพี่
พ่อลูกอัน
มันกระทบอะไร
ตัดจีเบียนมาผิดสิจ้ะ
ปาด
โอ
ฮะ
้ อัน
พันสี่
โทรศัพท์ก็ได้ซื้อไม่ได้จ้ะมันมา
ปลาเอาเนาะ
มาอีกมามาอีกหมื่นหนึ่งนะครับเข้ามาอีกเบิ้ง
มันมาผิดในหมองสาวน้อยแสดงเนาะ
นี่นี่นี่
โอ้ยดอลลาร์สองร้อยใบพูน่ะ
เป็นเท่าไหร่พี่มาเดียว
สองร้อยใบ
หนึ่งดอลลาร์เป็นกี่บาท
ใบละสามพันห้าใบละสามพันสี่อ่ะ
โอ้ย
สามสิบสี่จ้ะ
ใบละสามสิบสี่
แสนกว่าบาทแล้วนะ
บ่แม่น
โอ้ย
หกหมื่นสี่
กระเดาเนาะ
เอ้ามันเป็นร้อยดอลลาร์ โอ้ใบละหนึ่งดอลลาร์บ่
ใบละหนึ่ง
โอ้ยร้อยดอลลาร์
ปิดเนี่ย
ถ้าสุดได้อีหลีนะแม่
นี่แหละจะกี่หามาเดียวกันแรกไปไปไปซื้อกาแฟอยู่สนามบินรัสเซีย ซื้อบ่เป็นมาเนี่ย ไม่ได้กิน
โอ้ย แต่ละตัวเนี่ย
ซื้อกาแฟอยู่ใส่เกาะ
สะออนเนาะ
อ่า
ใจลูกสาวเนี่ยสะออน
ยังได้ใช้ยัง
เอ๊ะขอเงินจากพันเลยนะ
ทำกันสดๆร้อนๆเลยครับ ใหม่ทุกพวงทุกวัน
ขอเงินจากพันเลยนะ
พวงมาลัยของเราครับใหม่จากรถสดจากทะเลเลยนะครับพี่น้อง
ว่าจะให้มือขึ้นขอขึ้นละแหม่ ไอ้ยังจังว่าดีแท้
ไม่เชื่อถามพี่แก้มก็ได้นะครับ
ยังอีกล่ะ
มาลัยของเรานะครับสดทุกวันนะครับใหม่จากรถสดจากทะเลนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
ฮะ
เอาเอาว่าให้เนี่ย
มาลัยของเราทำใหม่ทุกวันครับใหม่จากใหม่ๆเลยนะครับใหม่จากรถสดจากทะเลครับพี่น้องครับ
อันนี้การันตีได้เลยค่ะ
การันตีได้เลยนะครับ
ทำใหม่ทุกวันไม่หน่อยเราทำใหม่ทุกวันค่ะ
แม่นครับพี่น้องครับ
ใส่ไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดใหม่ตลอด ป้าใส่ลิปดิ้นแล้วปะเนี่ย
วันนี้
มาอยู่นี่มันหนักค่ะ
ใส่
เมื่อวานนี่แหละ
ถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรักครับลิป
สองสายมันมีอันเดียว
อ่า ลิปบินก็เลยเป็นสีชมพูนะครับ
ความรักนะครับ คุณพี่ตัวใหญ่ ความรัก เพราะเป็นวันความรักเรื่องชู้สาวนี่ครับพี่น้องความรักของ
ว่าฉันเอาสายซ้ำนี่เหรอประเดี๋ยวนี้เอาสองสามสายเดี๋ยวบ่
ครับความรัก
เป็นที่รักของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ
ติดเรื่อง
ดีใจกับทีมงานครับพี่น้อง
เพิ่นกับพระเอกเก่าเนาะเพิ่นกับเว้าเป็นเป็นเออ
ว่าได้อาศัยเพิ่นเว้าให้ โอ้สะออน สะออน
ร่ำอวยพรนะครับบัดนี้
ขอบคุณ เนสกาแฟกระป๋องนะครับอร่อยเด้มเต็มรสกาแฟแท้
ได้อีก
อันนี้พูดก่อนนะครับซ้อมไว้
เนี่ย
นี่บอตามเป็นผู้ภาษีแดง
เมื่อวานขอบคุณเอ่อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มอบเอ่อ สิ่งดีๆมาให้พี่แก้มนะครับ เปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุม โอ้โห โอ้โห โรงกษาวันนี้ มันเลยติดไข่เห็นว่านั่น ไข่หนู
ถึงเรื่องใครแล้วคอยเนี่ยมึงได้
เฮ้ยเบิ่งคักๆก่อนเนื้อนอนหลาดพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องมันเป็นเจ้าบาทครับพี่น้องหนึ่งดอลลาร์สองร้อยบาทเป็นเจ้าบาทเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อตอนนี้กำลังประกอบฉากนะครับพี่น้องครับ กำลังประกอบครับพี่น้องครับ อภิมหึมามหามาลัยนะครับวันนี้ อะไรนะครับ <laughs> ว่าต้องสัมภาษณ์ก่อนเนาะ
เปลี่ยนกัน ยังจะซื้อบ่อยนะ
นะครับพรุ่งนี้เจอกันที่หนองคูนะครับ
พรุ่งนี้อยู่ งานอยู่อำเภออย่าง
หมู่อื่นบ้านอีลำตำบลอีลำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ที่ยี่ห้ารับไปมา ที่ยี่ห้ารับไปมา แม่นบอกบุรีรัมย์มีเมื่อเนี่ย ประเทศอะไร
น่าจะครับลำไทยเมนชัย ลำไฟมาดบ่
ผมแม่นลำ
จังหวะครับ
ผมแม่นลำไปมา
จักลำลำนี่แหละ
ลำไปมา
ลำไปมาดเนาะยี่ผาเนาะ
ลำไปเม็ดใส่มันอยู่ท้องถิ่นว่า มันชุมพวง เอากรุงเทพเลย เอากรุงเทพ รวมไปกรุงเทพ
โอ้ เมื่อกี้อะไรวะแบบแบบ <laughs> ไอ้แก้ม เมื่อกี้อะไรแบบแบบ มีการมีเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับมีการเจิดจานบิน <laughs> มีการเจิดจานบินนะเมื่อกี้
ดาวอาจารย์ นี่นี่โยนอะไรนี่
<laughs> โอ้นี่เพิ่นเพิ่นเจิญนี่
ดาวกระจายดาวกระจาย
ดาวกระจายครับกระจายจริงครับ
เด้อเอามา เป็นตัวโซโฮ่เด้อ ตัด เดี๋ยวขึ้นวงกัน เอาขึ้นวงไหมก็
โอ้ เออเออ yes sir
ไปก็จะเสริมด้วย โบ ด้วยโบ
นี่ <coughs> ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ดูป่ะใส่ดู
โอ้โหมาหา มาอะไรนี้นะครับ ทำ
สติ๊กเกอร์
ทำนานมากเลยนะครับ สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ครับอันนี้ ตัดติด ตัดติดนะครับ ตัดติดนี่ลอกติดนะ
ก็ตัดก่อน
ตัดเอาต้องตัดก่อน ว้าว โอ้โห ปาด สุดยอดเลยครับ
ค่อยๆกว้างเอา ก็ได้กว้างแล้วพี่มัน
ชิวๆผู้หมอนี่บอกว่าชิวๆ อ่าแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับโรงกษาปวันนี้ครับโรงกษาปแห่งความรักโรงกษาปวันวาเลนไทน์ครับวันนี้ครับพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนครับมอบความรักให้น้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ สามพวง น้อยๆเลยกับว่าได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเล่นมาหยอก พ่อพ่อแม่อยู่ในเต็นท์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่บอกข่าวโฆษณาครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณพ่อเอขอบคุณน้องหงอิงนะ is a mother thank you is a เอ thank you is a teacher หมอนอิงนะครับ Thank you so much นะครับ <laughs> Thank you นะครับที่ให้มาเอ่อซีซีมาลัยนะครับเอ่อใน today นี้นะครับ วันนี้ก็ happy happy ไฟไลท์ใช้ดีฟ้านุ่มดูซื้อเลย ไฟไลท์ <laughs> เอาลองสีดีไหม happy happy ไฟไลท์ใช้ดีดูแลซูมซื้อเลย ไฟไลท์ Happy Valentine ครับ บ๊ายบาย